เออครับผม ทีนี้พอดีทางการขบวนของเรานี้ก็คือทางเรายังมาเยอะนะครับ ผมอยากจะให้แต่แต่ละกลุ่มครับ เราจะแบ่งกันซะว่ามีทั้งหมดร้อยคนนะฮะร้อยคันอย่างเงี้ยทางสารนี้ก็จะนำช่วงแรกไปยี่สิบคันนะครับพอมาช่วงที่สองก็จะให้น้องเอกเอกมานี่สิ
อะ
มันไล่เอกแล้วกันเอกเออ
เอกไหนวะ เอกไหนเอกไหน
เอกบุรุษนะครับ
โอ้ถือแลคตาซอยด้วย
ก็เอกบุรุษนี้ก็จะนำก็จะนำคันตรงนี้ยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะเอกนะจนถึงคันคันสี่สิบเออก็เอกก็ดูตรงนี้ไปก็คือตรงนี้เราจะกันเราจะกันตรงที่ว่า เราจะกันตรงที่ว่าถ้าเกิดขบวนเรายาวเกินไปอ่ะคุณต้องเชื่อผู้นำของคุณนะครับใครอยู่กับเอกเงี้ยเอกบอกว่าเออให้ออกข้างทางอะไรก็ตามนะครับก็ตามเอกเพราะเอกก็มีวอนะครับส่วนทั้งส่วนขบวนที่สามคันสี่สิบขึ้นไปผมก็จะเป็น เอส ดีนะครับไม่ต้อง
ใครอยู่ขบวนผมเข้าข้างทาง
เออนี่ไม่ต้องนะครับเอสดี
ทางไม่เอานะไอแถเข้าข้างทาง
แล้วก็ให้ไปตองนี้ก็คือจะเป็นหัวขบวนของเอสดีให้นะครับผม
อ๋อนี่คือขบวนกูอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ ขบวนขบวนต่อไปก็คือ เออพี่วิเชียนผมยังคุยอยู่พี่พี่พี่ผม
พี่ตองอย่าเร็วนะ
พี่วิเชียนครับ
ขอร้อง
พี่วิเชียนก็นำขบวนต่อไปคันที่หกสิบ
ร้อยสี่
แปดสิบ ได้ไหมพี่ได้ไหมเอาพี่มีวอร์มาป่ะ
พี่ตองอย่านะ
นะครับโอเคครับ
ร้อยสิบนะ
เราจะเราจะแบ่งกันอย่างนี้นะครับผมเราจะแบ่งกันช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง
ใครขับแซงมีเครื่องว่ามันมีพังอ่ะรอบเนี้ย
แล้วก็ทีนี้เราจะมาทวน
เอามันต้องหนีตั้งหลายคันไหน
ฟังก่อนครับฟังก่อนเราจะมาโซนสัญญาณมือนะครับ เอออ่ะหันมาดีกว่าเอกพูด เอาสาธิตเอาเอกเป็นคนบอก
เอ่อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เอาสัญญาณมือนะครับน้องใหม่ทุกคนดูนะครับว่าสัญญาณสัญญาณมือเราใช้ยังไง
ในช่วงในช่วงนำขบวนนะครับ ลักษณะก็เราจะวิ่งกันสองระบบก็คือแถวที่หนึ่งกับแถวเรื่องสอง แถวเรื่องหนึ่งก็ยกมือ
แถวเรียงหนึ่งครับ ไม่ใช่มือซ้ายครับนี่มือซ้าย
แถวเรื่องสอง แถวเรื่องสอง
นี่คือแถว
แถวเรียงสองครับ
ครับ
คือแถวเรียงหนึ่งคือก่อนจะมีการแถวเรียงหนึ่งผมขอนิดนึงคนที่ไม่เคยออกทริปมานะครับให้วิ่งอยู่ด้านซ้ายนะครับผม คืออย่าออกขวานะครับคนที่ไม่เคยออกทริปนะครับ ขอความร่วมมือว่าอยู่ด้านซ้ายนะครับผม อย่าออกขวานะครับ
ประโยชน์ ครับประโยชน์ของ
แถวเรียงหนึ่งก็คือเป็นแถวเดียวอ่านยกมือมายกมืออย่างเงี้ยเป็นแถวเดียวนะครับผม
คือแถวเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะใช้ต่อเมื่อการจราจรติดขัดนะครับ แล้วก็เรื่องของ
เริ่มเป็นก้อนใหญ่
ทางทางที่ว่า
ไม่ใช่ก้อนกลม
มีอุปสรรคเยอะๆหรือว่าทางสองเลนประมาณนี้ ส่วนแถวเรียงสองนี่เราจะทำการ วิ่งถนนโล่งๆเพื่อเป็นการย่นระยะระยะทางให้มันสั้นขึ้น แล้วก็แถวเรียงสองเนี่ย
ก็แบ่งเป็นสี่สี่ส่วน
ควรจะสลับกันบาร์นะครับจะวิ่งเป็นคู่กัน
แล้วก็ให้ชลบุรีก็ปิดท้าย
ถ้ามีเหตุการณ์อะไรปุ๊บเนี่ยเราสามารถหักหลบได้นะครับ
ให้ชลบุรีกับ
แล้วก็กรุณาขับรถอย่าทิ้งห่างกันเยอะให้เว้นช่องไฟไว้พอประมาณ
เอฟดีเขาปิดท้าย โต๊ะปิดท้ายพี่พี่ลืมบอกไปเดี๋ยวหมดก่อน
เพื่อไม่ให้รถคันหลังแทรกเข้าขบวนเราได้
ปิดท้ายพี่พวกเราอ่ะ
ถ้าเขาแทรกเข้ามาเนี่ยมันจะเหมือนกับผึ้งแตกรังนะครับ
ได้ครับได้เก็บ
อย่างที่พี่ซิวบอกนี่ครับคนที่ไม่เคยไม่เคยออกทริปนะครับหมายถึงว่าให้อยู่ซ้ายเนี่ยคือหมายถึงเวลาแถวคู่ก็คือให้พยายามอยู่ซ้ายมือไว้แล้วคนที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยก็คือพยายามมองด้านหลังรถยนต์ที่จะแซงไว้ถ้าสมมติว่ามันมีรถยนต์มาฝั่งขวาเนี่ยก็พยายามบอกคนฝั่งซ้ายว่าให้ขยับชิดเข้าไปนิดนึงหรือว่าคนฝั่งขวาเนี่ยก็พยายามขยับชิด คนที่อยู่ฝั่งซ้ายไว้นิดนึงนะครับ
ก็คือ เออสำหรับคนที่ไม่รู้ครับถ้าเกิดว่าชูสองนิ้วนี้คือเรียงคู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่า
นี้
ไม่ใช่ว่าขับคู่กันนะครับผม
ไปยกมือยกมือ
คือเราขับรถเนี่ยเราไม่ได้ขับคู่กันนะครับถ้าเกิดแถวเรียงคู่ ก็เรียงในลักษณะนี้นะครับนี่ก็คือนี่คันแรกนะครับ นี่คันที่สองแม็กเมื่อกี้ที่สองนี่ นี่คันที่สามอยู่นี้ครับ เราระยะวันเว้นระยะประมาณสี่เมตรนะครับเว้นระยะกันและที่สำคัญนะครับผมด้านขวาเนี่ยอย่าทิ้งพ่วงนะครับคุณต้องจำหมายเลขข้างหน้าของคุณว่า มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าคุณเลขทะเบียนอะไรคุณต้องตามคันนั้นไปนะครับเขาขี่แปดสิบคุณต้องขี่แปดสิบเขาขี่ร้อยคุณต้องขี่ร้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณมีช่องว่างเมื่อไหร่ รถยนต์มันจะเข้ามาแทรกครับ นึกออกไหมฮะ เราเราอย่าให้เราอย่าให้รถเข้ามาแทรกขบวนเรา แต่เพราะด้านขวานี่เราคือคนมีประสบการณ์อ่ะเราต้องขับไปเราต้องขับอย่าให้เขามาแทรกมันจะมีปัญหาครับ
ง่ายๆนะครับเวลาเราพักหรือว่าเวลาเรา